กรณีของครูน้อยหน่านะครับ ครูน้อยหน่าเนี่ยไปแจ้งความบอกว่าถูกปลอมลายเซ็น
อืม
เนื่องจากว่ามีการขอ ขออนุมัติงบจากทางอบต.เพื่อทำโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนักเรียนนะครับ
ค่ะ
แล้วทำให้ครูน้อยหน่าต้องบอกว่าไม่ได้นะ ถ้าโครงการนี้เดินต่อไปเนี่ยไม่ได้ เพราะครูน้อยหน่าคนนี้ถูกปลอมลายเซ็น
ค่ะ
ก็เลยต้องล้มโครงการไป
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าโอ้โหทำไมครูน้อยหน่าทำแบบนี้อ่ะ
เออ
ทั้งนั้นที่โครงการนี้มันเป็นโครงการที่เป็นผลดีกับคนในชุมชนนะ
ค่ะ
นะฮะ ก็เนี่ยมารวมตัวกันล้อมรถกันแบบนี้
โอ้ กลายเป็นขัดแย้งกัน
ครูครูน้อยหน่าพยายามอธิบายอ่ะว่าไอ้เรื่องการปลอมลายเซ็นอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าล่าสุดทางผอ.โรงเรียนต้นสังกัดของครูน้อยหน่าเนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้ว บอกว่าเป็นการหยอกล้อกันเล่น
ปลอมลายเซ็นนี่หยอกล้อเหรอคะเออ
เออแต่ครูครูน้อยหน่าบอกว่าเฮ้ยเรื่องการปลอมลายเซ็นเรื่องเอกสารราชการมันหยอกล้อกันเล่นไม่ได้นะแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับท่านผู้ชมเราย้อนไปดูต้นเรื่องกันก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่า
พอคุยกันได้อยู่
อ่ะ ก็ให้ชาวบ้านชาวบ้านฟังนะคะ เพราะว่า อ่าวันเขาปลอมลายมือชื่อเพื่อที่จะไปขึ้นเช็คที่อบตขั้นตอนก่อน
แต่แล้วทีนี้โครงการไม่ผ่านต้องไปแก้ไขเอกสารเป็นบางส่วน ซึ่งมีคนไปติดต่อคุณครูน้อยหนาแล้วแหละ แต่คุณครูน้อยหนาบอกว่าโครงการนี้มันนานแล้วไม่ทำแล้วไม่เอาแล้ว
นี่ครับเป็นช่วงจังหวะที่ครูน้อยหน่าเองก็มีการใช้คำว่าโต้เถียงได้ไหม
อืม ค่ะ
กับชาวบ้านในพื้นที่เรื่องของโครงการนี้
คือโดนชาวบ้านวิ่งตามรถนั่นแหละอืม
อืมนี่เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านหมู่ สิบสอง นะครับที่ตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาปิดล้อมรถของร้อยตรีหญิงพานุมาตรเสาสิงห์หรือครูน้อยหน่านะครับครูโรงเรียนหนองกระทุ่มเพราะชาวบ้านเขาไม่พอใจที่ครูน้อยหน่าเนี่ยล้มโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพหรือว่า ซี พี อาร์ ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับถึงระดับชั้นม สาม ที่ได้รับงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบ บาทจากอบต.บ้านยางแล้วก็มีการเบิกเช็คจากทางอบต.มาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางครูน้อยหน่าพยายามอธิบายว่าถูกปลอมลายเซ็นในเอกสารของงบโครงการนี้ทำให้ต้องไปแจ้งความนะครับ โดยภายหลังครูน้อยหน่าให้ข้อมูลกับสื่อแบบนี้ครับว่าจริงๆโครงการนี้เป็นโครงการเก่าที่ครูน้อยหน่าเนี่ยทำเอาไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ทันงบประมาณของอบต.พอมาปีนี้ปรากฏว่ามีครูท่านหนึ่งที่เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านมาขอไฟล์โครงการจากครูน้อยหน่าไปตอนนั้นก็ไม่เอะใจอะไรนะครับภายหลังทางครูน้อยหน่าเนี่ยไปพบเอกสารมีชื่อว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ขอโครงการ
อืม
แต่ลายเซ็นเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ลายมือของเธอนะเธอบอกแบบนี้
อืม
รวมถึงมีลายเซ็นของผอ.ก็ไม่ตรงกับเอกสารที่ได้รับโดยอบต.ได้อนุมัติงบประมาณแล้วก็มีการเบิกเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยพยายามไลน์ไปถามในไลน์กลุ่มของโรงเรียนซึ่งมีคณะกรรมการสถานศึกษารวมอยู่ด้วยว่าใครเป็นคนปลอมลายเซ็น
นี่
นี่ฮะถามไปในกลุ่มแบบนี้
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่มีใครตอบนะครับทำให้ครูน้อยหน่าต้องไปแจ้งความไว้ที่สภ.ลำปลายมาศนี่แหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงผู้ใหญ่บ้านก็ไม่พอใจนะครับโดยครูน้อยหน่าอธิบายเพิ่มเติมบอกว่าที่ต้องไปแจ้งความอ่ะเพราะเป็นการปกป้องตัวเองนะคุณน้องท่านผู้ชมนะฮะถ้าหากมีเจ้าหน้าที่สตง.มาตรวจสอบพบว่ามีการกระทำความผิดโดยมีลายเซ็นของครูน้อยหน่าแบบนี้นะครับเอ่อแล้วมันจะเป็นยังไงขณะที่การกระทำของชาวบ้านที่มาล้อมรถครูน้อยหน่าเนี่ยก็บอกว่าแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมมันเหมือนเป็นการคุกคามอ่ะเออ
อืม อืม ค่ะ คือจากการที่มีชาวบ้านมาร้องเรียนบอกว่าครูล้มโครงการ แต่กลายเป็นว่าสืบไปสืบมาครูถูกปลอมลายเซ็นไปยื่นขอโครงการโดยมิชอบนะคะ
อืม ครับ
ความคืบหน้าล่าสุดคุณอภิชัยวันล้วน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองกระทุ่ม ซึ่งเป็นโรงเรียนเกิดเหตุก็ระบุว่าหลังได้รับหนังสือจากอบต.บ้านยาง จึงเชิญครูที่รับผิดชอบมาประชุมหารือกัน เพื่อขอทำโครงการขอเงินสนับสนุนจากอบต.บ้านยาง แต่ตอนแรกโครงการที่ครูน้อยหน่าขอเนี่ยถูกตีตกไป ต้องนำมาแก้ไขเรื่องงบทางโรงเรียนจึงดำเนินการใหม่ โดยให้ครูคนใหม่มาดำเนินงานแทน แต่เอกสารโครงการที่ทำมาเหลืออีกชุดวางไว้ในห้อง คุณครูจึงเขียนชื่อครูน้อยหน่าและชื่อของผอ.วางไว้ เพื่อหวังหยอกล้อกัน
อืม
คือเป็นเอกสารเก่าที่มันตีตกไปแล้ว เขียนเซ็นไว้เล่นๆ
อืม
หยอกล้อกัน ทำให้ครูน้อยหน่าเข้าใจผิด อ่ะไปฟังผอ.ชี้แจงค่ะ
ที่ทำมาแล้วมันยังเหลืออยู่ชุดหนึ่งนะครับ วางอยู่คุณครู ท่านก็เลยไปเขียนว่า เขียนชื่อใส่ ในตรงที่ว่างที่เป็นชื่อครูน้อยหน่ากับชื่อของผอเอาไปล้อกัน นะครับ ไม่ทราบว่าอย่างไรก็เลยทำให้ท่านเข้าใจผิดก็ก็เลยได้นำสิ่งนั้นนะครับมามาดำเนินการอยู่ทุกวันนี้ครับ
คือก็ก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้น ครูน้อยหน่าก็คิดว่าเป็นการปลอมลายเซ็นใช่ไหมครับ
ครับผมครับก็เลยเกิดประเด็นอย่างที่ครูว่าครูมีคุณครูไปปลอมลายเซ็นเพื่อจะรับเงินรับอะไรมันจริง ๆ แล้วมัน มันมันตกไปแล้วนะครับ แล้วแล้วก็มอบหมายทำใหม่แล้วครับ
อืม หยอกล้อกันเล่น <laughs>
อืมครูน้อยหน่าบอกว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้มันหยอกล้อกันได้เหรอนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งครูน้อยหน่าเองก็บอกว่าเรื่องนี้มันหยอกล้อกันไม่ได้นะเพราะเป็นการใช้เอกสารราชการแล้วก็ก่อนไปแจ้งความเนี่ยมีการถามแล้วนะว่าใครปลอมลายเซ็นแต่ไม่มีใครยอมรับนะครับส่วนกรณีที่มีคนกล่าวหาว่าครูน้อยหน่าเนี่ยไม่ทำเรื่องของงบต่อหลังจากเรื่องถูกตีตกนะครับก็ยืนยันว่าถ้าหากตนจะไม่ทำโครงการนี้คงไม่ทำตั้งแต่แรกแต่เรื่องนี้เนี่ยครูน้อยหน่าบอกว่ามาทราบหลังจากที่มีการทำเรื่องของงบใหม่แล้วนะครับขณะที่หลังเกิดเรื่องตัวครูเองเนี่ยก็ได้ไปถามเจ้าหน้าที่นิติกรเจ้าหน้าที่ก็พูดทำนองที่ว่าถ้าหากมีปัญหาเพราะลายเซ็นไม่ถูกต้องก็ให้ไปทำเอกสารและให้ให้เซ็นใหม่แต่ครูน้อยหน่ามองว่าการทำแบบนั้น จะทำให้สิ่งผิดกลายเป็นสิ่งถูกมันทำแบบนั้นไม่ได้เอาฟังเสียงอีกช่วงหนึ่งนะครับ
แต่นี่จะมาบอกว่ามาแกล้ง ก็ไม่ใช่เพื่อนเล่น อายุห้าสิบสี่ปีแล้ว แล้วคุณจะมาแกล้ง แล้วแกล้งอย่างนี้น่ะ มันก็คือมีความผิดวินัย แต่ถ้าแกล้งแล้วเออ อีกวันสองวันมาหัวเราะบอกว่า อันนี้ หนูแกล้งเล่นนะ ปลอมลายเซ็นเล่นนะ แต่ทีนี้ว่า อ้าว ปล่อยยืดเยื้อพอถาม ก็เครียดไม่มีใครตอบต่างคนต่างเครียดก็ไม่มีใครตอบ จนว่าเดี๋ยวไปแจ้งความนะ ก็ยังไม่มีใครตอบว่าปลอมลายเซ็นเออ มันก็ผิดปกติไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือไอตอนที่ถามไปเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นการหยอกล้อกันเล่นเนี่ยถ้ามีคนคนรับว่าเออมีการหยอกล้อกันจริงๆอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
ครูน้อยหน่าคงจะวางใจนะคงจะสบายใจขึ้นแต่นี่คือไม่มีใครยอมรับไงนะฮะขณะที่เรื่องนี้เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งนะครับก็บอกว่าเบื้องต้นได้เรียกครูน้อยหน่ามาประจำการอยู่ที่สำนักงานเขตเพื่อความปลอดภัยแต่ขึ้นอยู่กับครูน้อยหน่านะครับว่าจะสมัครใจมาหรือไม่พร้อมกับตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้รายงานผลภายใน
ค่ะ
ห้า กันยายนนี้ ขณะที่ทางด้านคดีนะครับพนักงานสอบสวนสภ.ลำปลายมาศอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานหากพบว่ามีความผิดเกิดขึ้นจะส่งเรื่องต่อให้กับปปช.ต่อไปนะครับ